สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรกิจการร้านค้ายาสมุนไพรย่านเยาวราช และทรงสักการะเทพเจ้าที่วัดมังกรกมลาวาสเนื่องในงานเทศกาลตรุษจีน วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถไฟฟ้า เสด็จพระราชดำเนินไปยังไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมบุรี แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเยาวราช ภายหลังจากที่ทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการฉลอง ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ที่เริ่มสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด รวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชาวจีน และชาวไทยเชื้อสายจีน ในชุมชนย่านเยาวราชและย่านสำเพ็ง ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าตลอดจนการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในย่านเยาวราชของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสร้างความปลื้มปิติให้แก่ราษฎรชาวไทยเชื้อสายจีน และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงให้ความสำคัญกับราษฎรทุกท่วนทั่ว ไม่ทรงแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดการศึกษาภายใต้ความร่วมมืออาชีวศึกษาไทยจีน โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาไทยจีน ที่จัดตั้งสถาบันภาษาจีน และการศึกษาอบรมด้านเทคนิคและอาชีวะ โดยมีสถานศึกษาและสถาบันการศึกษาของไทยและจีนเข้าร่วมกว่า สองร้อย แห่ง อาทิวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี และสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มีสาขาที่มีความร่วมมือถึง ยี่สิบเจ็ด สาขา เพื่อเพิ่มสมรรถนะทางภาษา ทางวิชาชีพ ที่สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการ และการลงทุนของจีนในประเทศไทยที่มีเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จากนั้นประทับรถไฟฟ้าเสด็จพระราชดำเนินไปยังร้านเซียงเฮงฮั่วกี่ ร้านยาสมุนไพรจีนแผนโบราณที่เปิดให้บริการมานานกว่า สี่สิบ ปี และยังคงรักษาวิธีปรุงยาแบบดั้งเดิมไว้ ปัจจุบันจำหน่ายยาสมุนไพรและโสม ทั้งแบบสำเร็จรูปและต้นตำรับที่นำเข้าจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่วนที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาเยาวราช คณะผู้บริหารธนาคารเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก โดยธนาคารกสิกรไทยสาขาเยาวราช เริ่มเปิดบริการเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด เริ่มต้นด้วยการให้บริการรับฝากเงินและให้สินเชื่อ ปัจจุบันบริการแบบครบวงจร ทั้งบริการสำหรับลูกค้าบุคคลและบริการเพื่อลูกค้าธุรกิจในย่านเยาวราชและใกล้เคียงโดยตลอดสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน มีประชาชนจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ พร้อมส่งเสียงถวายพระพร ทรงพระเจริญ ดังกึกก้องอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนั้นประทับรถรางเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะพระศรีอริยเมตไตรยโพธิสัตว์และท้าวจตุโลกบาล ภายในวิหารจตุโลกบาล และเสด็จเข้าอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธปฏิมาตรีกาย พระประธานอุโบสถ โอกาสนี้พระสงฆ์จีนนิกายถวายพระพรชัยมงคล เจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาสถวายของที่ระลึก จากนั้นทรงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในอุโบสถ วิหารเทพ วิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ วิหารปฐมบูรพาจารย์ ศกเหงโจซือ วิหารสังฆปรินายกองค์ที่หก แห่งจีนนิกายชาญ ประเทศจีนสมัยราชวงศ์ถัง หุยเล้งโจซือ และวิหารเทพเจ้ากวนอู วัดมังกรกมลาวาสเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยาโชฎึกราชเศรษฐี เจ้ากรมท่าซ้าย ร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวจีน ดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ สังกัดคณะสงฆ์จีนนิกาย สถาปัตยกรรมเป็นแบบจีนตอนใต้ของสกุลช่างแต้จิ๋ว ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้า นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลรองประธานมูลนิธิ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรม พุทธเสด็จ
โดยนะครับศาสตราจารย์พิชาติอัศวมงคลวัฒนาภาประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ นำผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี
แล้วก็ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จ เจ้า สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดังนี้
ประจำปีพุทธศักราช สองพัน ระดับปริญญาตรี
สาขาการแพทย์ศาสตราจารย์โทนี่ฮันเตอร์
ปริญญาโทและปริญญาเอก ในงานวิจัยเกี่ยวกับการสังเคราะห์
ศาสตราจารย์สาขาวิชาชีววิทยา
โปรตีน
สถาบันซอกเพื่อการศึกษาชีววิทยา
จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ชีววิทยาประเทศสหรัฐอเมริกา
ศาสตราจารย์สมทบมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโก
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช
รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์มะเร็ง
มีผลงานจากการค้นพบเกี่ยวกับเอนไซม์ไทโรซีนไคเนส
ซึ่งสามารถส่งสัญญาณกระตุ้นดังกล่าวผ่านมะเร็งเม็ดเลือดขาว
และกระบวนการฟอสโฟรีเลชัน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เปลี่ยนเซลล์ปกติให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้
และสร้างความก้าวหน้าให้กับการรีเสิร์ช สำเร็จการศึกษาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตจากสาขาการแพทย์
กลไกดังกล่าวนำไปสู่การพัฒนาการรักษาโรคมะเร็งแบบมุ่งเป้า
ศาสตราจารย์ดอกเตอรโทนี่ฮันเตอร์
เกิดการพัฒนายาที่ยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพจำนวนมากไม่น้อยกว่า แปดสิบหก ตัวเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของมวลมนุษย์ทั่วโลกและสร้างความก้าวหน้าให้กับการรักษาและวิจัยด้านโรคมะเร็ง ด้านสาขาการสาธารณสุขศาสตราจารย์โจนาธานพีเชฟเพิร์ด
สาขา ในนามของคณะกรรมการมูลนิธิ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล
ศาสตราจารย์เกียรติคุณสาขาศัลยกรรมช่องปาก
ในพระจึงได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลของเหตุ
และแม็กซิโลเฟเชียล ผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมทางอาชญากรรมความมั่นคงและการสืบสวน
รุนแรงระหว่างโรงพยาบาล และตำรวจ เพิ่ม มหาวิทยาลัยลอนดอน
มหาวิทยาลัยคาร์ดิฟสหราชอาณาจักร
มหาบัณฑิตจากการฝึกอบรมเฉพาะทางด้านศัลยกรรมฟ้ามหิดล
มีผลงานคือการริเริ่มสร้างคาร์ดิฟโมเดลเพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงโดยพบว่าปัญหาอาชญากรรมที่รุนแรงทำให้มีผู้ป่วยมารักษาที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากแต่เหตุดังกล่าวส่วนใหญ่ไม่ได้มีการรายงาน
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่สามสิบสามในวันนี้ สาขาศัลยกรรมช่องปากและแม็กซิโลเฟเชียล ผู้อำนวยการต่อ พบว่าได้ผลอย่างมาก ในการลดความเสียหายจากเหตุความรุนแรง
ทำให้เจ้าหน้าที่ด้านการบังคับใช้กฎหมาย ไม่ได้รับทราบถึงร้อยละเจ็ดสิบห้าจึงมีการเชื่อมโยงข้อมูลการบาดเจ็บจากเหตุความรุนแรงต่างๆระหว่างโรงพยาบาลและตำรวจเพื่อวิเคราะห์สถานที่เกิดเหตุบ่อยวันเวลาเกิดเหตุขนาดและประเภทของความรุนแรง นำไปสู่การสร้างเป็นคาร์ดิฟโมเดลที่ใช้วางแผนป้องกันเหตุความรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม
ส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยที่ต้องมาแผนกฉุกเฉินลดลงและช่วยลดค่าใช้จ่ายได้จำนวนมากองค์การอนามัยโลกยังได้นำไปใช้ในการป้องกันความรุนแรงในเด็กรวมถึงศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกานำไปประยุกต์ใช้ลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอนามัยของผู้คนทั่วโลก ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำรัสความว่า
ขอขอบใจคณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องทุกคนทุกฝ่าย ที่ได้ดำเนินการต่างๆด้วยดีตลอดมาทำให้การเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเป็นที่ประจักษ์แก่ ทั่วโลกกว้างขวางยิ่งขึ้นโดยลำดับ การศึกษาค้นคว้าวิจัยทั้งทางการแพทย์และการสาธารณสุข เพื่อประโยชน์ในการรักษาโรคใดโรคหนึ่งโดยเฉพาะหรือเพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหาทางสาธารณสุขนั้น จำเป็นต้องเข้าใจถึงสาเหตุหลักรวมทั้งปัจจัยแวดล้อมที่ร่วมอยู่ด้วยจึงจะบรรลุผลสำเร็จเช่นผลงานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์โทนี่ฮันเตอร์ที่ค้นพบว่าการทำงานของเอนไซม์ไทโรซีนไคเนสในกระบวนการ ฟอสโฟริเลชันของร่างกายที่ถูกกระตุ้นอย่างผิดปกติเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็ง จึงนำไปสู่การผลิตการพัฒนายาหลายชนิดที่สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ กับผลงานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์โจนาธาน พี เชพเพิร์ดที่สร้างและพัฒนา Cardiff Model เพื่อป้องกันเหตุความรุนแรงช่วยให้สามารถป้องกันและบรรเทาความเสียหายทางอาชญากรรมรุนแรงต่างๆทำให้ผู้ป่วยแผนกฉุกเฉินลดลงเป็นจำนวนมากจึงช่วยลดความสูญเสียทรัพยากรอันมีค่าของนานาประเทศได้อย่างมากมายผลงานของท่านทั้งสองสร้างความก้าวหน้าให้แก่การบำบัดรักษาโรคและการวางนโยบายสาธารณะเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติอย่างไม่อาจประมาณได้ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงที่ท่านทั้งสองได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในงานพระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมคู่สมรสและผู้ร่วมงานณพระที่นั่งบรมราชสถิตมโหฬารพระบรมมหาราชวังโดยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเป็นรางวัลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีแห่งการพระราชสมภพ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดำเนินงานโดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อมอบให้แก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติทางด้านการแพทย์หนึ่งรางวัลและด้านการสาธารณสุขหนึ่งรางวัลเป็นประจำทุกปีแต่ละรางวัลประกอบด้วยเหรียญรางวัลประกาศนียบัตรและเงินรางวัล หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเปิดโครงการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์และการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นชิงถ้วยพระราชทาน วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์หอสมุดแห่งชาติทรงเปิดโครงการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์หัวข้อพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและเรื่องอักษรวรรณาธีระราชาธิบายชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นหัวข้อความบันเทิงเชิงยุทธศาสตร์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอย่างสร้างสรรค์ทั้งยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาในสถาบันการศึกษาภาคีมูลนิธิตระหนักรู้ที่จะเสริมสร้างคุณลักษณะพลเมืองดีได้รับรู้ทางประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องเหมาะสมก่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นพลเมืองไทย ส่วนการผลิตภาพยนตร์สั้นเป็นกิจกรรมที่อนุวัตตามพระบรมราชกุศโลบายที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้อบรมบ่มเพาะอุปนิสัยข้าราชบริพารข้าราชการและพสกนิกรผ่านศิลปะการแสดงโดยทรงใช้สื่อสารกับประชาชนเกี่ยวกับการปกครองบ้านเมืองให้เข้าใจถึงสภาพสังคมตลอดจนแนวทางการพัฒนาชาติ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงรายวันที่สอง
พระบรมราชินี และ
วันนี้ที่ฐานปฏิบัติการบ้านห้วยอื้นกองร้อยฐานม้าที่หนึ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวนหนึ่งร้อยสิบถุงไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงได้แก่กำลังพลของฐานปฏิบัติการบ้านห้วยอื้นกองร้อยฐานม้าที่หนึ่งกำลังพลของฐานปฏิบัติการบ้านหัวแม่คำกองร้อยฐานพรานที่สามหนึ่งศูนย์เจ็ดและกำลังพลของฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาโตกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสองเจ็ด จากนั้นที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านห้วยหยวกป่าโซอำเภอแม่ฟ้าหลวงองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวสำหรับเด็ก แปดสิบห้า ตัวและถุงพระราชทานมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถุงซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงทรงเน้นเรื่องการให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างผสมผสานกลมกลืนพร้อมกับส่งเสริมให้ราษฎรปลูกพืชที่เหมาะสมซึ่งจากการดำเนินงานสภาพป่ามีความสมบูรณ์มากขึ้นราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยปูอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านทุ่งต่างอำเภอแม่จันก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นแหล่งน้ำแก่ราษฎร หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครัวเรือนสามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ในช่วงฤดูฝน หนึ่งพัน ไร่และช่วงฤดูแล้ง ห้าร้อย ไร่ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราโอกาสนี้ได้รับฟังการบรรยายสรุปภาพรวมความร่วมมือในการพัฒนาท้องถิ่นและแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณบดีคณะต่างๆพร้อมกับการขับเคลื่อนงานกิจการนักศึกษาในด้านบริการและสวัสดิการนักศึกษาด้านบริการแนะแนวการศึกษาและอาชีพและด้านกิจกรรมนักศึกษารวมทั้งการสังเคราะห์กรอบแนวคิดการจัดทำแผนพัฒนานักศึกษาและสร้างอัตลักษณ์บัณฑิต อีกทั้งเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์และได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันพร้อมร่วมอภิปรายบทสรุปความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏกับการพัฒนาเชิงพื้นที่ให้กับผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยกว่า สามร้อย คน จากนั้นได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นณลานหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบางคล้าอำเภอบางคล้าที่มหาวิทยาลัยทำงานร่วมกับชุมชนในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดบ้านคนบางคล้าและงานแสงสีเสียงแห่งวัฒนธรรมสดุดีพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้หมุนเวียนให้แก่ชุมชนจนกลายเป็นกิจกรรมประจำปีซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กุมภาพันธ์นี้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ